โทษนะ
สีดำนะมันจะกลายเป็น
เห็นพี่ใบหม่อนไหมอะ
นี่ เอาดาบปักลงพื้นดิ เดี๋ยวสีมันก็ไหลโดนด้ามหรอก
ก็นี่มันก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์กันไว้อยู่แล้วอะ
มีมันก็โดนได้เหมือนกันนั่นแหละ
มันจะไปเลอะได้ไง
มันเลอะ
รู้ดีจังเลย
บะหมี่ เห็นพี่ใบหม่อนไหมอะ
อืมเมื่อกี้เขามาคุยเรื่องกราฟิกอยู่นะ ถามพี่เจนดิ
จะอยู่ทุกที่เลยยังไงวะ
ไลอัน ฝากบอกเต้ด้วยนะ ว่าคิดถึงเลิกงานไวๆนะ
ทำอะไรนักหนาเนี่ยเดินไปทั่วเลย
ตามหาพี่ใบหม่อนครับ
ตามหาทำไมอ่ะ นี่คุณ กว่าจะพูดอะไรออกมาแต่ละคำเนี่ยทำไมมันยากจังวะ คนรอฟังเนี่ยเขาต้องรอทั้งวันเลยไหม
พี่เจน พี่ใบหม่อนดูคลิปเอ็กต้าลุงคนนั้นแล้วนะพี่ เขาบอกว่าชอบมากเลยอะชอบกว่าคนที่ผมหามาอีก
ถ้าจะขอบคุณเนี่ย ก็ต้องขอบคุณน้องมัน น้องมันเป็นคนหามา แต่ว่าถ้าจะรอมันพูดเนี่ย น่าจะพรุ่งนี้อ่ะ
ไปว่าน้องมันพี่